กูลืมอ่านแล้วเนี่ย Holy shit กูลืม อันนี้คือกูโง่ไปสักพักเลยใช่ปะ
ความงามลายล้อมฉัน
เปลี่ยน dialogue เลยปะเนี่ย แบบ ข้า จะพูดว่าข้าไปเนี่ยแต่เวลาที่ข้าจะกระซวกไส้เศร้า เหมือนคนจีน <laughs> เดี๋ยวเวลาที่ข้าจะกระซวกไส้ของเจ้า ฮ่า จ้า ข้าอันนี้คือ น่าจะเป็นรูปที่ดีมากๆอันหนึ่งนะดูหลอนมากหลอนมากหลอนมาก อันนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ Dark Devotion แต่เป็นอยู่ในเครื่อง และมันเป็นโทเทมด้วย อันนี้ เอ้ย พวกตัว killer นี่ที่วิ่งไวนี่ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเลยกูว่าถ้าเกิดใส่ตัวนี้กับ The Raid หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยนี่เป็น โอ พี นะเว้ย ถ้าเกิด ถ้าเกิด มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ perk นี้นี่คือ you know
มาสิคะ
Holy shit
ที่รัก
ครับหมามีเฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> Hot damn อันนี้ก็คือ skill ที่แบบว่าทำให้เราไปไว เอ้าเห็ดมัน เห็ดมัน spawn ขึ้นมาอยู่แล้วเหรอ หรือว่าอะไร อุ้ยเห็ดมัน spawn ขึ้นมาอยู่แล้วอะล่ะ ก่อนอื่นเลย สิ่งที่ต้องระวัง คือเราเพิ่งมารู้อีกทีว่าเห็ดมัน spawn ขึ้นมาอยู่แล้ว แต่ สิ่งที่เราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือนี่ดู ไอ้นั่นอะ คือสิ่งที่ทำให้ช่วยลบล้าง สถานะได้ ฉะนั้นแสดงว่ายิ่งถ้าเกิดเราแปลงร่างไปไปมาๆบ่อยๆมันจะกลายเป็นว่าเราให้ survive ได้ อะไรก็ช่างที่มันช่วยมันอะ You see that? See that? นั่นคือ status ที่ ผมพูดถึงนะฮะ ซึ่งมันทำให้เราตีได้นั่นเอง See that? แต่ข้อเสียของมันก็คืออย่างนี้ คือเราแปลงร่างใช่ปะมันจะสร้างเห็ดให้มันได้แดก แต่ถ้าเกิดเราอยากซ่า เราอยากซ่ามากนัก เราก็โจมตีแบบตอนที่มันเป็นไส้ ไม่แนะนำอย่างยิ่ง มึงดูดิ ไอตัวนี้มันก็สามารถฆ่าเซอร์ได้เร็วเหมือนกัน อย่าประมาท อ่า แล้วเราก็แปลงร่างเลยครับ อืมฮี อย่าคิดอะไรนะมากเออก็พอเข้าใจใช่ไหมพอเข้าใจใช่ไหม ไอ้เฮียนี่กูกูกะจะคิดว่ามันอาจจะทำอะไรเล่นๆเว้ยตอนแรกความคิดเล่นๆก็คือมันคงจะไม่มีแบบ skill แบบอ่าใช้แส้ฟาดยาวฟาดอะไรไอ้เฮียแม่งมีเฉยเลยไอ้เฮียกูเหวอเลยอะ อย่างช้าเลยสัตว์ อุ๊ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาละ นี่ แล้วก็แปลงร่างแม่งเลยแล้วเราก็ไปพูดเข้าไป ปึ๊บ โอเคอันนี้กูพลาดเอง Michael myer ส ว้าวเฮ้ยเสียง เฮ้ยในที่สุดมันก็มีเสียงอื่นที่นอกจากเสียงนี้แล้ว โอ้ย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 โอ้โห โอ้ มีใครเยอะมีใครเอลโอพี บาร์บีคิวชิลลี่
กระดูกพวกนี้ หนักจัง
มันพูดเลยนะ ถ้าเกิดเรา hook survivor ทุกคน เวลาเราเตะเครื่องมันจะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้เฮียมันไม่มีใครใช้ perk นี่อยู่แล้ว โอ้โห perk ออกจะดีมึง rework หาเตี่ยอะไรวะเนี่ย เอ้ย Nurse Calling บัฟ สามสิบห้าวิ No Eruption Oh my god Holy shit this patch น่าจะเป็น patch แห่ง Survivor ปะเนี่ย เฮ้ย what the fuck แล้ว Survivor แม่งมีตื่นแม่งลุกเองได้ด้วย โอ้โห ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้ Rune Buff nice แต่ถ้าเกิดเจอกับ Survivor ที่ตึงๆนี่ก็ ไม่ค่อยดีแต่ ไอ้พวก Killer วิ่งไวแม่งยิ้มหวานละ
Sensational.
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Oh my god bro <laughs> no ฮุกขาวแล้วเปิดเครื่อง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เฮียอะไรเนี่ย
I just love my dog. Yeah. Nigga, my brother.